ยงคืนแล้ว ขอตัว ตามข่าวต่อนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องนางเสมอ ยินดี ยินดีนะคะ มีความสุขคุณนางและทุกท่านขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้มีความสุขเช่นกันนะคะ ขอบคุณ ติดตามข่าวแล้วก็เอาข่าวมาเล่าต่อนะ <laughs> นางจะติดตามต่อไปนะ เพราะว่านางจับไพ่ให้แล้วมาพี่สุเกียรติถามใช่ไหมคะ สุเกียรติถาม พี่มังกรมาโยหรือเปล่าถามว่าฮุนเซนฮุนมาเน็ตต่อไปจะหมดอำนาจไหมนะคะ มาลุ้นกันค่ะ ไม่รอถามพรุ่งนี้ไม่ดีกว่าเหรอ วันนี้หมดเวลาพรุ่งนี้มาลุ้นกันใหม่ <laughs> ไม่เป็นไร มีเรื่องให้ถามอยู่ตลอดแหละ มีเรื่องให้ถามอยู่ตลอดเวลาแหละ เพราะว่า นะคะ1 เดือนก็ถามกันใหม่แล้ว โอเคค่ะ มา เที่ยงคืนเศษจ้าพี่สุเกียรติมา เพิ่นถามว่าต่อไปนะคะฮุนเซนฮุนมาเน็ตจะหมดอำนาจไหม นะมาดูกันค่ะ ไพ่ กลับหน้า ไพ่กลับหน้าอึ๊บ หมดหรือยังหมดหรือยัง โอเค โอเคหมดแล้ว หมดแล้ว โอเคค่ะหมดแล้ว โอเค ฮุนต่อไปฮุนเซนฮุนมาเน็ตจะหมดอำนาจไหมนะคะ โอเคค่ะนะคะ3ใบนะคะ ถ้าฮุนเซนฮุนมาเน็ตนะคะสองพ่อลูกนี้จะหมดอำนาจ สีแดงมาเลยโอ้โหประชาชนเขมรคงจะดีใจมากเลยเนาะ สีแดงมาเลยถ้าเขาจะหมดอำนาจนะคะ ถ้าเขาไม่หมดอำนาจหรอกก็ยังมีสีดำนะคะ สีดำแล้วก็นับคะแนนหรือตัวชี้วัดนะคะ หมดอำนาจสีแดงมาเลยค่ะ โอเคค่ะมาดูนะคะ จะหมดอำนาจไหม โอ้โหยังค่ะยังเข้มแข็งค่ะ ยังเข้มแข็งยังโหดเหี้ยมยังทารุณอยู่ค่ะพี่น้อง คุณน่ะ ก้าวดำมาเลยเอดำมาเลยค่ะ เขายังไม่หมดอำนาจนะ ภายใน3 เดือนนี้ก็ยังอยู่ในอำนาจอยู่เด้อพี่น้องยังบ่หมดอำนาจง่ายๆเด้อพี่น้องคุณน่ะ เอดำมาเลย โน่นภาพเขามาเลย คุณน่ะ ก้าวดำมาเลย ฮุนเซนจะหมดอำนาจเมื่อตอนที่เขาลาโลกนั่นแหละ FC เอ้ย <laughs> เบิ่งแน่พุ่นน่ะเอดำมาเลยถ้าหมดอำนาจนี่คือแดงมาเลยแต่นี่หูยแดงไม่ติดสักใบเลย ยังอยู่ในอำนาจอีกค่ะ คุณน่ะ พี่น้องมาเจ้าทรมานใจไปอีกโดนเด้อเขมรเอ้ยเบิ่งแน่พุ่นน่ะ เอดำมาเลย พุ่นน่ะ ล้มเขายากนะคนเขมรเนี่ย ถ้าใครคิดจะโค่นเขานะยากนะดูค่ะ เอดำมาเลยเขาเหี้ยมมากเลยนะเขาฮุบอำนาจหมดเลยนะดู คุณน่ะเก้าดำอุ้ยครบถ้วนเลย ถ้าถามอย่างนี้นะถามว่าถ้าเขาจะถล่มไทยได้ไหมถ้าออกมาอย่างนี้นะ แกบเลยนะเนี่ย เอดำมาเลยเก้าดำมาเลยอ่ะดู เหี้ยมเลยฮุนเซนเนี่ยสุดยอด ไม่หมดอำนาจง่ายๆนะ FC ฟังอยู่ข้างหลังนานแล้วขอบคุณค่ะพี่สุเกียรติ มีมังกรมาโยเขาไม่หมดอำนาจง่ายอ่ะทำยังไงดี พี่น้องเขมร เนี่ยเมื่อกี้ถามว่าเขาจะหยุดยิงไทยไหมก็ก้าวดำมาเลยนะ เขาไม่หยุดนะ เขาไม่หยุดนะคะเขาไม่หยุดนะเขาเจรจาว่าหยุดแต่เขาไม่หยุดนะไพ่บอกไม่หยุดเนี่ยจะหมดอำนาจง่ายไหมก็ไม่หมดง่ายอ่ะเนี่ย ป๊าดยังดื้อยังมึนอยู่พี่น้อง เสียจังใดเนี่ยที่โตนคนประ